<laughs> สนุกจัง น้องๆนี่คือปลาเลยเนี่ย สวยมาก น้องดูปลานี้สิน่ารักอะมาเป็นฝูงด้วยอะอุ๊ยมีแครมเป็ดด้วย มาดูอีกหนังเรื่องหนึ่งดีกว่า อุ๊ยน้องแมว น้องแมวพันธุ์นี้คือพันธุ์อะไรเนี่ย น่ารักจัง โหมันกำลังนอนหลับอยู่ด้วย <laughs> โอ้ น้องน้องน้องดูข่าวรายการนี้สิ ค่ะ โอ้ ว้าวว้าวว้าวน้องดูน้องหอยตากหอยตากไม่มีมีแต่หอยทากมันกำลังไปแล้วโอ้โฆษณา บะหมี่โอ้ มาแล้วมาแล้วจะไปถึงยังเนี่ย โอ้เขาจะไปถึงแล้วครับ ว้าว <laughs> มาม่าเมื่อกี้ฉันเคยกินนะ มาดูกันนะครับว่าท่านหอยทากจะไปถึงไหม <laughs> น้องหอยทากเนี่ยเดินช้ามากเลยเนี่ย เอ๊ะน้องไม่พูดไม่จาเลยนะ น้องเป็นอะไรหรือเปล่า อย่าบอกนะว่าน้องกลับมาจากโรงเรียนแล้วน้องสอบตกอะ่ะ เปล่าค่ะพี่นิชาสอบไม่ใช่เหรอหนูไม่ได้สอบนี่อ๋อใช่พี่พูดผิด ว่าแต่น้องทำไมน้องทำหน้าอย่างนั้นนะไม่จาสักคำพี่นิชาคือหนูปวดอุจจาระ เอาแล้วมาบอกพี่ทำไมแล้วน้องก็ไปเลยสิอะไรของน้องห้องน้ำอยู่ใกล้ๆแค่นี้เอง <laughs> หนูไม่กล้าไปหนูกลัวผี โอ้ยยังเป็นกลางวันอยู่เลยน้องไปไปไป อ๋อไปหนูไปส่งหน่อย โอเค ได้ไปไปไป เดี๋ยวไปดิจ้าเดี๋ยวไปดิจ้าเอานี้ไปด้วยเอานี้ไปด้วย เอา tablet หนูไปด้วยไปอ้าวน้องจะเอาไปด้วยทำไมอ่ะหนูจะไปนั่งแล้วเอาน้อง โอ้ ฮ่าดีขึ้นเยอะ ว้าว แถม โอ้ยจีกา ส้วมจะพังมันพูดทันใด พูดทันใดมาทันที หัวหวานกรอบน้องเอาปากกาลงด้วยเอ้ยเอาปากกาไปนั่งด้วย ปากกาจะหล่นจากโคกแล้วถ้าหยิบออกมามันก็จะเลอะโอ้ไม่น่าคิดเลย โอ้ my god ทีก้าจะเอามันเข้าไปเล่นทำไมเนี่ยเหม็นน่ากินอะ เอา tablet ของพี่ไปเล่นในห้องน้ำทำไมเดี๋ยวมันก็เลอะเดี๋ยวมันก็ตกลงไปในถังขยะเดี๋ยวมันก็ตกเข้าไปในส้วมปากกาด้วยเดี๋ยวก็ตกลงไปโอ้โหตั้งหลายหมื่นกว่าบาทเนี่ย โอ้ยจีก้านะจีก้าโอ้ย เอาน้องทำหนังสืออีก ก็หนูนั่งอึว่างๆหนูจะนั่งดู YouTube ไงโอ้ยน้องรีบนั่งอึแล้วเสร็จแล้วก็ค่อยมาทำอย่างอื่นดีกว่าไหมมันก็เหม็นนะน้องน้องนั่งแล้วดูมันเสียเวลานะแล้วเครื่องมันจะสกปรกไหมเนี่ยน้องแล้วมันเป็น tablet ของพี่ เอาเข้าไปดูในห้องน้ำทำไม ก็หนูอยากดูนี่พี่ น้องก็เข้าห้องน้ำให้เสร็จก่อนแล้วค่อยออกมานั่งดูก็ได้ อย่างเงี้ยมันเสียเวลาแล้วหนูจะล้างก้นยังไงอะฮะน้องก็ต้องวางกับพื้นแล้วถ้าใครไม่รู้แล้วน้อง ยืนขึ้นมาแล้วมันเหยียบมันแตกไม่รู้ด้วยนะ พี่ก็มาล้างก้นให้หนูสิโอ๊ยไม่เอาไม่เอาพี่นิชาไม่เอาต้องให้แม่ โอ๊ยทีก้า หนูโตแล้วหนูทำเองได้แล้วทีก้า โอ้บ้าแต่แม่อยู่ไหนเหรอคะก็แม่อยู่ในห้องครัวดิอ๋อค่ะ เห็นไหมน้องแม่ดุแล้วนี่แนงทำอะไรอีกล่ะลูก <laughs> เอาวางก่อนเลยแล้วฉันจะวางไว้ไหนอะคะ วางไม่ตรงเชลฟ์ข้างบนก็ได้โอ้ อยู่ด้วยกัน เฮ้ยน้องน้องอย่าโยน ไม่เป็นไรค่ะหนูโยนไปแล้วน้องเดี๋ยวมันก็พัง เดี๋ยวปากกาปุ๊บ น้องโยนปากกาด้วยเหรอ มีเพื่อนๆคนไหนเคยเอา iPad หรือ tablet หรือมือถือเข้าไปในห้องน้ำเหมือนชิก้าบ้างไหมคะแล้วก็เอาไปนั่งดูนู่นดูนี่ค่ะ ลองคอมเมนต์มาบอกนิชาหน่อยนะคะ น้องออกมาได้แล้วเหม็นกดจะโคกด้วย ไม่เกิดค่ะหนูกดไม่เป็น คุณผู้ชม นั้นสำหรับนิชา ต้องไปจัดการทิก้าแล้ว นี่พี่จัดการให้หนูหน่อยไม่เอาน้องกดจะโคกเดี๋ยวนี้ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะน้องทำเองเฮ้ยวุ่นวายกันอีกแล้วเนี่ยเพิ่งไปล้างจานมาเกิดเรื่องอีกแล้วไปดีกว่า ใครเปิดทีวีแล้วไม่ดูด้วยนี่